ລົມກັບໃຜເວີຍ?
ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ.
ໂອ້ ບັນຍາກາດໄດ້ຟີລດີເນາະ. ໃສລະກົບກັບຈັກຈັ່ນ? ຈັກຈັ່ນຍັງຮ້ອງຢູ່ບໍ່?
ຮ້ອງໄດ້ໃສ່ນ້ຳບໍ່ລະ?
ບໍ່. ເບິ່ງພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ຊິມາກິນຂົ້ວກົບໃຫ້ອີເລີດ. ໝໍໜ້າວອກໄດ້ກົບໃຫຍ່ມາມື້ນີ້ ໂຕໜຶ່ງ ໂຕດຽວດອກ. ແລ້ວກໍຈັກຈັ່ນຂ້ອຍໄປຕິດບ້ານນີ້. ບັນຍາກາດທາງໃນພີ່ນ້ອງ ໂອ້ ມີຍ່າງປາຫຍັງ ເອີຍ ເອົາອອກເບິ່ງນີ້ ຍ່າງຫຍັງ?
ປີ້ງປາ
ປີ້ງປາຫຍັງ?
ປາເຂົ້າປຸ້ນນ້ອງ ປາຄໍ່ນ້ອຍ.
ໂອ້ ຍ່າງແບບລຸ້ນເກົ່າເນາະ
ລຸ້ນເກົ່າໃສ່ຫິ້ງໄມ້.
ໃສ່ລະຈັກຈັ່ນ ນັກຮ້ອງຢູ່ໃສ? ນັກຮ້ອງປາຍໄມ້
ຍັງໄຕ່ຢູ່.
ແນ່ນອນອີ່ຫຼີຈັກຈັ່ນນີ້ ເອົາເຂົ້າຕູ້ເຢັນໄວ້ ເອົາອອກມາຮ້ອງເສີຍພີ່ນ້ອງ. ມີດອກໄມ້ອີກ ຈັດສັນອີກ ໂອ້ຍ ທຳມະດາບໍ່ນີ້ ບັນຍາກາດ
ມື້ນີ້ ຂົ້ວເນາະ
ຂົ້ວເຂົາເຍອະ. ຮະ ບໍ່ເປັນ ບໍ່ເປັນຊິບອກດອກ. ໂອ້ຍ ຈັກຄົນລະຈະເອົາມາໃຫ້ກິນ?
ສາມສີ່.
ໂອ້ ສາມສີ່ ໂອ້ຍ ຂີ້ດຽດເດ້.
ປະມານມັນໄດ້ເຮືອນຂົ້ວ ນ້ຳໃຈ.
ທາງລຸ່ມນີ້ກໍແມ່ນຮິມເຊພີ່ນ້ອງ ປ່າກ້ວຍ. ອາກາດເຢັນໆ ບໍ່ເປຍຈັ່ງໃດກໍເອົາຜູ້ສາວມາເລີຍນີ້. ເອົາ ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ທາງຊ່ອງຢູທູບມື້ນີ້. ໂອ້ ຂໍໂທດຂໍອະໄພເດີພີ່ນ້ອງ ນອນສະບາຍດີເລີຍມື້ນີ້. ມາກິນຂົ້ວກົບມື້ນີ້ ແລ້ວກະຈັກຈັ່ນ ຂົ້ວຈັກຈັ່ນ ກິນຢູ່ເຮືອນໝໍໜ້າວອກ. ເບິ່ງນຳກັນພີ່ນ້ອງ ແຊບໆໂລດມື້ນີ້ ຂົ້ວກົບ ຢາກມາດົນແລ້ວ. ໝໍໄດ້ກົບມາໂຕໜຶ່ງວານນີ້ ແລ້ວຂ້ອຍກໍໄປຕິດຈັກຈັ່ນໄດ້ມາໜ່ວຍໜຶ່ງ ວ່າຊິຖ່າຍຄລິບໄປແລ້ວ ວ່າຊິເອົາລົງ ເລີຍບໍ່ໄດ້ເອົາລົງ ຕິດຈັກຈັ່ນ. ເລີຍມື້ນີ້ກໍເລີຍນັດກັນ ໝໍໄດ້ກົບໂຕໜຶ່ງ ຂ້ອຍໄດ້ຈັກຈັ່ນຖ້ວຍໜຶ່ງ ມາກິນບັນຍາກາດເຮືອນໝໍມັນງາມ ໃສ່ເບິ່ງບັນຍາກາດເຮືອນເນາະ. ເວົ້າງ່າຍໆວ່າມັນເຢັນພີ່ນ້ອງ ເປັນທຳມະຊາດດີ. ມື້ນັ້ນກໍມາກິນແບບແກງເປັດຢູ່ນີ້ແຫຼະ. ບໍ່ເປຍກໍແຊັດເລີຍກັບຜູ້ສາວ.
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ.
ອັນນີ້ມາກິນຫຍັງມື້ນີ້?
ມາກິນ
ມາກິນຫຍັງແດ່? ຂົ້ວກົບບໍ່? ໃຜເປັນຄົນໄດ້ກົບ?
ຜູ້ໃຊ້
ບໍ່ແມ່ນເຈົ້າບໍ່?
ຈັບຊື່
มื้อนี้หยุดเวียก มื้อนี้หยุดเวียก หมอบ่ได้ไปเวียก มื้อนี้ก็เลยมาบรรยากาศ เว้าง่ายๆว่าตู้โตนี้มันม่วน เสียงก็บ่อยากดีปานใด ไปเลยแต่ละคืน <laughs> โอเคพี่น้อง ถ้าเบิ่งตอนเฮ็ดแล้วเด้อ เดี๋ยวสิเสียงลิ้นให้เบิ่ง โอ้ แล้วแล้วบ่นี่ เบิ่ง ซิมเบิ่งจักโต ซิมโตแม่ สิซิมแต่โตแม่ก็ย่านเสียใจพี่น้อง สองโตเด้อ โตผู้โตแม่ ไผเลยครับ เจ้าบ่ปรุง
เฮาบ่ใส่น้ำปลา บ่ใส่เกลือ
โอ้ ได้การอยู่แล้ว กำลังแล้ว มีแต่เฮ็ดแจ่วแล้วก็พันผักกระโดนบาดนี้
หาอันนี้พอดี
ไอ้เลิศกำลังสิขั่วกบพี่น้อง ให้เบิ่ง ตัดตอนแล้วล่ะพี่น้อง เผาก่อนแล้วก็มาตัดตอนบาดนี้ แล้วก็ขั่วบาดนี้ มีกระโตกอยู่แล้ว หมอเป็นเด้หมอนี่ ขั่วก็บ่หลอกก็บ่เรื่อง เป็นจังได๋วะกระเป๋า เป็นจังได๋วะ โอ้โห
ใส่โทรศัพท์
แต่เช้าพายเลย กลางคืนพายเลย เฮ้ย นี่มันทรงเอนี่หว่า
เอ ผู้สาวแม่นเอยา
ว้าย เอา สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง สบายดีพี่น้อง
มื้อนี้กินข้าวสามัคคีเนาะ หลังจากมื้อคืนนี่ไปนำกันเบิดคืนเนาะ ตอนเช้ามากันนี่แหละพี่น้องเอ้ย จักจั่นขั่วกบ แล้วก็ปิ้งไก่ ปิ้งไก่ลาดเนาะ
มากินนำกันพี่น้อง
มีแต่ว่าบ่เว้าหลายเด้ ลุย แซ่บๆ อาหารธรรมชาติ
แมงจักจั่น
พันเบิ่ง โอ้ จักจั่นนี่คักเด้อพี่น้อง แบบว่าเฮาไปติดวานนี่ปุ๊บนี่ เอาไปแช่ตู้เย็นไว้ เอาเข้าตู้เย็นเงียบกริบเลยเด้
ขอแม่
ตื่นเช้ามานี่ยังฮ้องคือเก่า ไผบ่เชื่อลองเบิ่งโลดเด้อ โอ้ นี่แหละโตมันคัก กบนี่แหละ
ซิมเบิ่ง ซิมเบิ่ง
กันได้แซ่บ
บ่หลาย ยัดบ่เฮินว่ะ
คักบ่
ครับ ยอด
นี่
หน่อย
ซาจมห้ามจ้ะ
เอาเลย ดาวเยอะ
อ่อมกบไปสอนมานี่มันถึงแยง
สอน
กบเดียวโตบักใหญ่มันเนาะ เลย อาหารธรรมชาติ พี่น้องอยู่ใกล้ก็คือเว้าหั้นแหละ มาเด้อ อาวง เอาใส่มาเด้อ อาตุ้ย อาตุ้ย อยู่เมกามีบ่ได้จักจั่นนี่ <laughs> พ่อคำมั่นมาเด้อ ลุงในนิมิต มาเบิดคู่คน ผู้อยู่ลาวก็มาเด้อ อาเปเด้อ
พี่น้องมาทุกผู้ทุกคนนั่นแหละ
ผมนี่ยังสีเลยอยู่ผมนี่ เบิ่ง ปิ้งก็ปิ้งกระดาษเด้อ ผมกูจะมาฉี่เองเลยวะ
มากเนี่ย
ที่รู้จักมันเปิดขึ้น คักเลยจักจั่น บรรยากาศคือเว้าแล้วพี่น้องเอ้ย กินอยู่นอกซาน คนในเมืองอาจจะบ่ฮู้ คนบ้านนอกคันว่าว่านอกซานนี่แม่นฮู้โลด
เรือหลังสุดท้ายเลยในบ้านนอกซาน
เนาะ
มีหลังเดียวเลย
มีหลังเดียว มีนอกซาน
บ่มีแล้วกันนะ
แข่งกันมา
กันนั้นบ่มี
ว่าไปจะเป็นยังว่าอยากหมั่งผิดอยู่
คักบ่
ตอนนี้กำลัง 8 โมงเช้าเด้อพี่น้องเด้อ ยังเช้าอยู่ หน้าตาก็สิตูมแหน่จักหน่อยแล้ว กำลังตื่นนอน กินข้าวเช้า กินข้าวเช้า จุดแค่ไปติดแล้วกินอยู่ป่าเลยเนาะ
เอามา
สดอยู่ อาจจะอยู่ครับ
คักแล้ว
เฮ็ดเจียวไปครบเบิดนะ
เนาะ ก็ได้ ก้อยดิบเลย
ไอ้อุ่นหลาเบิ่งมาเด้อ มาเด้อ ไอ้อุ่นเด้อ พวกเจ้าบ่จักหน่อยอุ่นเนาะ ลาวมาบ้านพวกเจ้าก็ยังเกิดแล้วบ่ ข้อยยังบ่ทันเกิดครับ บ่จัก
ยังอยู่ซื่อ
ข้อยก็ยังน้อยๆอยู่เนาะ ลาวถ่ายรูปว่าข้อยตอนยังน้อย เห็นบ่ รูปที่ว่าข้อยได้ลงตอนข้อยยังน้อยก็ไอ้อุ่นนะส่งให้ ปีลาวมาบ้าน หากเรามาอีกเทื่อนึง โอ้ย ใหญ่แล้ว เรามาอีกเทื่อนึงปี 2006 พวกเจ้าใหญ่แล้ว
ก็บ่จื่อเนาะ
ข้อยไปไทย
ไปทางไหน
เรามาเทื่อทำอิดตอนนั้น
2006 ข้อยเฮียน ป.ใดเนาะ
2006 จะเคยไป
ไปทั้งที
แต่ 2 ปี มันเปลี่ยนลูกหลานบ่
ใช่พี่น้อง
เออ มื้อเช้าจังซี่ มาหาแล้วเขามาเบิ่ง
จักผู้สาวตัวใดบัดนี้
โอ้
<laughs> มันหลายผู้สาว บ่คือข่อยได้ มีคนเดียวเลย
กูว่าติดมันบ่
กูก็ถิ่มข่อยฮะ ยังลืมบ่ได้อยู่พี่น้อง
บ่ได้กิน
ฮะ
บ่ได้
เอาอีดานา
มันคือไงฮะ มันว่าผู้สาวถิ่มมันทำใจ มันขึ้นเอาผู้สาวไปอีกผู้หนึ่งขึ้นเนี่ย
บอกก่อน
บอกไป ไปก็ไปซื่อๆ นะ
หืม พาบ้าน
ไปส่งเขาฮอดบ้านพักก็มา นอนเย็นจักหน่อย
บ่เว้าจะได้กะ เจ้าสิเว้าจะได้เขาก็บ่คืนมาเลยนะ ผู้เขาไป เรื่องยังเท้าคืนมาอยู่บ่
หาคือเก่า
มาก็ก่อนที่มาถ่ายที่เก่า เขากับเขาเบิ่ง
เจ้าก็สิซ้ำยายสาอยู่เกาะสมิลาอีกแล้วนี่เนาะ
อีหน้ากับอันนั้นแหละ
สิซ้ำยายสาอยู่เกาะสมิลาแล้ว เรายื่นถาผัวแล้ว เขาว่ายายสาทำไมไม่เปิดใจบ้าง เขาว่า มันบอกคือกันเลยเนี่ย
มันยังฮ้อนอยู่ มันเย็นๆ ก่อนจังสิดื่ม
ข้อยสิเว้าสู่เจ้าฟัง เจ้าสิได้ยินมาแล้วหรือบ่ ข้อยบ่ฮู้ คำคมข้อยสิให้เจ้า แต่คราวโบราณนี่แม่น ตื้อเท่านั้นครองโลก ตามตื้อครองโลก แต่คู่มื้อนี่สมัยใหม่ตื้อน่ารำคาญเด้
จังได๋บ่
ตื้อเขารำคาญ ความหมายเข้าใจบ่ เนาะ แต่คราวพ่อ แต่คราวแม่ แต่คราวตะกี้นี่ โอ้ย ตื้อเท่านั้นครองโลก ว่าเรื่องลมสาวแม่นแต่ว่า
แม่นแล้ว
คู่มื้อนี้ผู้สาวมันบอกว่าตื้อน่ารำคาญโลดใด เจ้าบ่ได้ครองมันดอก เปิดใจแบบว่างๆ ก่อนนะ
บอกใจตัวเองให้เลิกเหงาโลดเนาะ มันยังง่ายกว่าไปบอกกับเขาให้กลับมาโลดเนาะ
ง่าย
เอ้ย ยกเขามาหน่อย
เรื่องอะไรจะว่า แต่ว่ากับข้าวมื้อนี้แซ่บอีหลีพี่น้อง
ธรรมศาสตร์ รอบข้างมีแต่ป่า ป่ากล้วย
แคมซี่
แคมซี่ อากาศเย็นๆ ครับ สมใจอยาก ນັ້ນແຫຼະ. ບັນຍາກາດດີ
ໆ. ຫາຫຍັງເນາະ.
ມັນດົນເທື່ອ ມານີ້ ມາສູ່ຕົວນີ້.
ບໍ່ດົນເທື່ອແລ້ວ ມາຫາກັບກູມື້ຄືນນັ້ນກໍມາ.
ມື້ນັ້ນເດ້ ເຮົາໄລຟ໌ສົດກິນແລ້ວແປ້ງເປັດກໍຢູ່ນີ້.
ກໍມາ. ຫຼັງຈາກນັ້ນກໍຍັງເອົາມາອີກຢູ່ຄືນດຽວ.
ປະຈຳເນາະ ວ່າງ່າຍຊະ. ຢູ່ໃສໝົດແລ້ວ? ຢູ່ໃນວະ? ຢູ່ນີ້ໂລດ.
ສອງຄົນນີ້
ເມື່ອເສື້ອຜ້າ ຢູ່ນີ້ນີ້ຫວາ?
ອຸດຕະນາ ຄື
ໝໍເປຍໃຈຄືເຫັນ ເຂົາປະຕູເຂົ້າມາບໍ່?
ຮະ?
ເຈົ້າໄຂປະຕູເຂົາກຳລັງນັ້ນນີ້ຢູ່ບໍ່?
ໄມ່ໄດ້ໄປອັດປະຕູເຂົາເນາະ.
ອັດປະຕູໃຫ້ອີຫ່າ ຄວງໄປ
ໄປ ໂອ້
ປີໃຫ້ໃຜ? ໝູມາຄັບ
ກັບຜົມ ເອົາໄປທີ່ນັ້ນເຂົາ
ກຳລັງເລາະແງະໆ ເສຍເສື້ອໝົດ.
ຕ້ອງເຂົາເບິ່ງ
ເປັນໄງຈ້ະ ບໍ່ໄດ້ບໍ່?
ເອົາເລີຍ
ອີ່ມນະ.
ຜູ້ນີ້ງາມເນາະ. ການຮອດນີ້ຈະໄປຫາຫຼິ້ນນ້ຳເດ້.
ຢູ່ໃສນະ?
ເອົາໄປເຮັດນ້ຳນັ້ນນະ.
ປາເຄັດເນາະ.
ໄປບໍ່?
ໄປບໍ່?
ໄປບໍ່ເປຍ?
ເອີ ໄປ
ຂາຍແລ້ວ ເອີ ມື້ນີ້ຂາຍ
ມື້ນີ້ມື້ອື່ນໄປນະ.
ຮະ?
ເອີ ມັນໄປວຽກນະ. ມັນບໍ່ວຽກໄປໄດ້ອີກແລ້ວ ພັກນ້ຳມັນ.
ມັນເບິ່ງບໍ່? ຍົກຕ້ອງໃຫ້ເບິ່ງ.
ມຶງຊື່ນະ ມັນຈະຕາຍ.
ນານໆທີມາເນາະ.
ລົດມາ
ໃຫ້ເຈົ້າເຂົ້າມານີ້ ໃຜຢູ່ເດນີ້?
ເບິ່ງ ເບິ່ງ.
ໂອ້
ເນາະ ເຂົາປຸກເອງ.
ຂຶ້ນໃຫ້ລູກຄ້າປຸກເນາະ ຜູ້ເຈົ້າກໍໄດ້.
ບໍ່ເຂົ້າໄປເທື່ອ.
ເອີ ໂດດມາເທື່ອໜຶ່ງເນາະ.
ຢູ່ກັບທີ່ທ່າພັນຢູ່ໄທຄົນດຽວ.
ນັ້ນແຕ່ກໍສວນໝົດເລີຍ.
ເອີ ພວງໄຂ່ມັນ ເຫັນໄໝ ຄົບແມ່ໄຂ່
ມີໄຂ່ເດ້ເນາະ. ເພາະວ່າຕົວຜູ້ແມ່ນເນາະ.
ແມ່ໃຫຍ່ປານນີ້ ຕົວຜູ້ຕົວນ້ອຍໆ. ແມງກົ້ນແສບພີ່ນ້ອງ ຕົວແມ່ແມ່ນແມງກົ້ນແສບ ມັນມີຊີ້ນ ຕົວຜູ້ມັນໂບ ມັນບໍ່ແຊບ.
ແມງກົ້ນແສບ ເມື່ອຄືນນີ້ແມງກົ້ນແສບ.
ຕື່ນນະ.
ເອົາໄໝ ເປັນໄງ? ເອົານະ.
ຈ້ະ.
ທີ່ໄປມາອີ່ມບັດນີ້.
วันนี้ผมชอบไม่ผิดกูในกล่องนี้
แม่ย้อมผมอะ ดูว่ามันเหลือตามก่อนยังไง มันเหลือตามเบิ่งก่อนยังไง ฮู้อยู่ว่าบ่มีเงินไปซื้อสีมาย้อมผม <coughs> หลายปานใดเจ้าให้ไหม
5,000.
ย้อมสองคนได้บ่
ได้
ข้อยยังแดงอยู่เนาะ
ตอนนั้นอะไรกันจ้ะ
ฮะ
ได้แล้วจ้ะ
บ่ มันแรงจังแรงไง
มันเป็นแสนเนาะ
มันลำคือบ่อ้อม มันลำคือผู้เฒ่าแก่ไป
ลำไปไหน
ลำแบบ โอ้ย คือผู้เฒ่าย้อมสีใหม่นะ ผู้ใดก็จะหาจับแต่ตัวแม่เนาะ ช่วงนี้ผู้ใดก็มักกินแต่ตัวแม่ช่วงนี้ บ่กลางคืนบ่กลางเว็น มักตัวแม่เบิด มันก้นแซ่บ บ่ว่าหยังดอก แมงจักจั่นนี่
คักอีหลี อ้ายเห็นมีแต่ปีกมัน ไก่บ่ว่าเอ้ย ไอ้
ไก่ ไก่มันตาย
ไก่บ่ได้นกกระปีดนี่
โตเสีย โตมันเสีย
ปิ้งไก่ลาดพี่น้อง ไม้ 2,000 กีบนี่ หมู่ปิ้งขายอยู่นี่ ก็เลยซื้ออุดหนุนเลย อิ่มไหม มันใส่หล่อเลยในกล่อง
เป็นหยังเลย
ตัวจริงบ่หล่อ แต่มันมานบ่คือ จักแนวใดช่วงนี้
บ่เปียจะได้จะว่าบ่ไหวมอนใส่
บ่
สาเหตุที่ว่าบ่ไหวมอนใส่มื้อคืนนี้นี่ ย้อนมอนใส่มันกล้า มันเอาไปก่อนซื่อๆ
ชิงลำ ไว้กระจ่องเลยเนาะ
เว้าแล้วจักเว้าเรื่องหยังกันเนาะพี่น้องเนาะ เอฟซีบ่จักนำซ้ำ เอาพี่น้อง การกินก็สิประมาณนี้เนาะ สุดท้ายนี่ก็ขอขอบใจเอฟซีทุกคนเนาะ ที่เข้ามารับชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้อง ขอขอบใจ สบายดี บ๊ายบาย